สวัสดีครับผมพบกับครูจะให้ฟรีตายครับวันนี้เลิกงานมามืดค่ำนะครับก็อยากจะมาทำคลิปนะครับถ้าภาพไม่ชัดประการใดก็ขออภัยนะครับวันนี้จะมาพูดเรื่องของเน่าๆเหม็นๆนะครับที่คนๆไม่ค่อยชอบกันแต่ประโยชน์เหลือหลายนะครับโดยเฉพาะถั่วเน่านะครับที่ผมสั่งมากินประจำนะครับปกติจะไม่พูดถึงหรอกแต่ว่าวันนี้จะมาพูดถึงหน่อยเพราะว่าไหนๆก็ทดลองมาเป็นเวลา สักสองปีได้แล้วนะครับรู้สึกว่าอาการภูมิแพ้ แล้วก็ต่างๆดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมูกหรือไร้สาเหตุนะครับน้ำมูกไร้สาเหตุมันไหลออกมาโดยไม่ไม่ไม่มีสาเหตุกินยายับยั้งการภูมิแพ้ก็ช่วยอะไรไม่ได้ นะครับจนมากินของเน่าๆเหม็นๆอย่างนี้แหละนะครับมันเพื่อมันไปช่วยรักษาสมดุลลำไส้ของเรานั่นเองเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันแล้วครับว่ามีโภชนาการอะไรบ้างแล้วก็มีประโยชน์อะไรนะครับเดี๋ยววันนี้นำมาฝากกันเล็กๆน้อยๆจากครูตามประสบการณ์ครับผมไป อ่านะครับก็จริงๆแล้วก็ไม่รู้ข้อมูลอะไรหรอกนะครับจนวันหนึ่งเรามาศึกษาใน YouTube บ้าง Google บ้างนะครับว่าถั่วเน่านั้นมีประโยชน์ยังไงเราจะบำรุงลำไส้ของเรายังไงในสมองที่สองของเรานะครับเพราะว่า เราลำไส้เราไม่ค่อยดีมันก็จะส่งผลไปหากระเพาะไปเป็นกรดไหลย้อน หรือแม้แต่เป็นภูมิแพ้นะครับนะเนี่ยผมก็ไม่รู้หรอกว่าสั่งร้านไหนผมก็มั่วๆไปใน Shopee นะครับก็ไปเจอร้านนี้นะครับร้านน้ำพริกน้ำเงี้ยวบ้านสันมณะนะครับนี่เราผมก็สั่งเข้ามาเป็นประจำนะครับก็ไม่ได้แพงอะไรมากเลยถูกมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกันแล้วก็จะไปดูโภชนาการนะครับว่า ร้อยกรัมเนี่ยนะครับถั่วเน่าร้อยกรัม มีคุณค่าทางโภชนาการอะไรบ้างนะครับอ่ามันจะมี อะไรบ้างทำไมต้องควรกินนะครับก็จะให้พลังงานนะครับร้อยกรัมอยู่ที่สี่ร้อยยี่สิบสองกิโลแคลอรี่นะครับมีน้ำอยู่สิบสองกรัมนะครับ มีน้ำอยู่สิบสองกรัม มีโปรตีนอยู่สิบสี่ สิบสามจุดเก้ากรัมนะครับมีไขมันอยู่ สิบเจ็ดจุดหก กรัมนะครับมีคาร์โบไฮเดรตอยู่ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า กรัมนะครับมีใยอาหารอยู่ สิบสี่จุดสาม กรัมนะครับมีแคลเซียมอยู่ สองร้อยเก้าสิบสอง มิลลิกรัม มีธาตุเหล็กอยู่ ยี่สิบเอ็ด มิลลิกรัมนะครับมีฟอสฟอรัสอยู่ ห้า กรัมนะครับนะแล้วก็มี เบต้าแคโรทีนนะครับอยู่หนึ่งร้อยสี่ไมโครกรัมมีวิตามิน เอ อยู่ สิบเจ็ด ไมโครกรัมนะครับมีไทอามีนอยู่ ศูนย์จุด ศูนย์หก มิลลิกรัมนะครับมีไลโบฟลาวินอยู่ ศูนย์จุดเจ็ด มิลลิกรัม นะครับมีไนอาซินอยู่ หนึ่งจุดหก มิลลิกรัมแล้วก็มีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายครบ สิบแปด ตัวนะครับทำไมถึงว่าอย่างนั้นเพราะว่า มันเป็นถั่วหมักใช่ไหมครับที่เกิดจากถั่วเหลืองแล้วก็หมักไปทำอะไรสักอย่างแล้วก็มาตากเป็นแผ่นเมื่อทำให้เน่าแล้วก็เป็นแผ่น ผมไม่ได้ทำเองผมก็เลยยังไม่ได้ศึกษา ผมจะทำเองเฉพาะเทมเป้นะครับเทมเป้ก็มีส่วนลักษณะคล้ายๆกันนี่แหละนะครับมีโปรตีนสูงเหมือนกันมีคาร์โบไฮเดรตต่ำมีกรดอะมิโนสูงเพราะว่ามีโปรตีนสูง โปรตีนเหล่านี้มันจะไม่ทำให้ร่างกายทำงานหนักนะครับเพราะว่ามันมีเป็นกรดอะมิโนอยู่แล้วเพราะว่าโปรตีนเวลาเรากินเข้าไปเนี่ยนะครับมันก็จะไปเปลี่ยนเป็นกรดอะมิโนใช่ไหมครับเพื่อจำเป็นไปหล่อเลี้ยงร่างกายไปซ่อมแซมส่วนสึกหรอต่างๆแต่สิ่งเหล่านี้มันมีกรดอะมิโนของมันเลยเพราะว่ามันเป็นหน่วยหน่วยที่ทำให้เล็กลงมาแล้วนะครับเป็นโปรตีนที่ดีอยู่แล้วนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปเปิดถุงกันเขาห่อมาให้อย่างดีนะครับมีอะไรอย่างดีที่เห็นนั่นแหละนะครับเพราะว่าร้านนี้ผมสั่งประจำอยู่แล้วอ่าจริงๆก็ไม่ค่อยได้ทราบข้อมูลอะไรหรอกครับแต่ผมแค่เพียงอยากจะหายจากภูมิแพ้เพราะหมอให้ยามาทีไรผมกินทุกวันก็ไม่ได้ดีขึ้นอะไรเลยไม่ได้ยาไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับน้ำมูกก็ยังไหลออกมาเหมือนเดิม จนแบบว่าไม่รู้จะทำยังไงจนวันหนึ่งก็มาศึกษาว่า ลำไส้มนุษย์เราเนี่ย การขับถ่ายไม่ดีหรืออะไรสักอย่างแล้วจุลินทรีย์แม้แต่จุลินทรีย์ตัวดีในลำไส้ไม่มีเนี่ยมันก็ทำให้เราเกิดภูมิแพ้นะครับเพราะว่าลำไส้ของมนุษย์เราเนี่ยมันอาจจะรั่วหรืออะไรสักอย่างก็แล้วแต่บุคคลดังนั้นแล้วผมก็เลยศึกษาว่าเราต้องเพิ่มอะไรก็เลยเพิ่มจุลินทรีย์ตัวดีแล้วก็มาเจอคำว่ากินถั่วเน่าแล้วจะดีนี่แหละนะครับก็เลยสั่งเขามาสั่งไม่เยอะนะครับสั่งมาประมาณนี้ก็จะกินวันละแผ่นสองแผ่นผมก็ไม่ได้กินเยอะเพราะว่าผมจะกินผักดองที่ดองเองด้วยเดี๋ยวจะมาพูดในเรื่องผักดองในวันต่อๆไปนะกันนะครับทำไมต้องกินเดี๋ยววันนี้ ก็จะ มาเล่าว่าประโยชน์ของเขามีอะไรบ้างนะครับทำไมมันถึง ถึงช่วยในโรคของภูมิแพ้ของผมได้นะครับเพราะว่ามันมีจุลินทรีย์ตัวดีนั่นเองนะครับมีทั้งโปรไบโอติกและพรีไบโอติกที่เป็นอาหาร เป็นจุลินทรีย์ตัวดีและเป็นตัวเลี้ยงจุลินทรีย์ตัวดี ด้วยทำให้ ลำไส้เราแข็งแรงลำไส้เราแข็งแรงมันก็จะส่งผลให้ ภูมิแพ้หรืออะไรทุกอย่างหายถ้าเราศึกษาทาง ดีๆแล้วเนี่ยมันเป็นเป็นลำไส้ลำไส้ใหญ่ลำไส้ของเราเนี่ยแล้วระบบขับถ่ายเนี่ย เป็นสมองที่สองของมนุษย์เลยนะถ้าลำไส้เราไม่ดี ขับถ่ายไม่ดีเนี่ยทุกอย่างมันก็จะโอ้โหโรคมาเพียบเลยดังนั้นดังนั้นเราควรระวังให้ดีนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูประโยชน์ของเขาดีกว่านะครับนะ อ่านะครับก็ผมจะเตรียม กระปุกมาไว้อยู่แล้วเพราะว่าผมจะตัดแล้วก็จะเอาใส่กระปุกไว้ ไว้ทำไว้ไว้ทานนะครับผมทานยังไงนะครับ ผมจะทานยังไงบางทีผมก็ไปปรุงกับอาหารทั่วไปเช่น เอาไปต้ม บดบดไอฉีกเป็นชิ้นเล็กๆต้มใส่กับอาหาร นะแต่ส่วนใหญ่ผมแล้วเนี่ยจะเอาไปย่างไฟอ่อนๆไม่ให้มันไหม้นะครับแล้วก็นำไปมากินเลยกินสดๆเลยกินเลยย่างแล้วกินเลยไม่บางคนก็อาจจะนำไปตำน้ำพริกก็แล้วแต่อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลชอบนะครับใช้แทนกะปิได้นะครับใช้แทนกะปิได้ พูดพูดไปเรื่องผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองเนี่ยผมทำตั้งแต่เริ่มกินครั้งแรกคือเริ่มกินน้ำเต้าหู้ก่อน น้ำเต้าหู้ทำเองนะครับก็คือเคี่ยวเองทำอะไรเองหมดกินแม้แต่ถั่วเหลืองเลยนะแบบเอามา เอามาเคี่ยวโดยไม่ทิ้งไม่ทิ้งกากของถั่วเหลืองนะครับทำเป็นน้ำเต้าหู้ส่วนใครจะบอกว่าคาร์บเยอะก็แล้วแต่แต่ผมกินแล้วผมไม่ได้ได้อ้วนขึ้นผมไม่ได้อะไรเลยจนวันหนึ่งผมหยุดกิน น้ำเต้าหู้ผมก็เลยมาหันมาทำเทมเป้เองพอทำเทมเป้เองไปพักหนึ่ง ผมก็เลยสั่งถั่วเหลืองไอ้เนี่ยสั่งถั่วเน่ามากินควบคู่นะครับนี่เขาได้หลายแผ่นเหมือนกันนะ เห็นไหมได้หลายแผ่น มันก็จะมีกลิ่นนะครับกลิ่นผมว่ามันหอมดีนะมันไม่ได้เหม็นเน่าอะไรนะครับแต่สำหรับคนไม่เคยกินอาจจะบอกว่ากินอะไรของเน่าของเหม็น <laughs> แต่จริงๆแล้วเขามีประโยชน์มากเลยนะถั่วเน่าเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ถั่วเหลืองหมักนะครับเป็นอาหารพื้นเมืองจากภูมิปัญญาดีๆเลยของชาวภาคเหนือไทยของเรานี่แหละนะครับนี่เห็นไหมครับดูดีๆ เดี๋ยวถ้าคุณจะไปย่างสักแผ่นสองแผ่นนะครับอ่าก็จะมีถั่วเน่าอยู่สองชนิดนะครับถั่วเน่าที่เป็นแบบเปียกกับแบบแห้งแต่ส่วนใหญ่ผมจะสั่งแบบแห้งมานะฮะแบบเปียกผมไม่รู้สั่งไงผมไม่รู้หรอกนะครับมีคุณค่าทางอาหารสูงมากนะครับมีจึงมีประโยชน์นะฮะต่อร่างกายนะมีสรรพคุณดังต่อไปนี้นะครับอันนี้ครับถั่วเน่านะครับก็ช่วยป้องกันโรคหัวใจได้นะครับเนื่องจากว่ามีเอนไซม์นะครับที่ดีนะครับเพื่อช่วยให้เลือดเราไม่จับตัวกันเป็นก้อนนั่นเองนะครับเลือดเราไม่จับตัวเป็นก้อนใช่ไหมมันเลือดเราก็จะไหลเวียนดีพอไหลเวียนดีอ่าก็ไป บำรุงหัวใจแล้วก็ทำให้เราความดันไม่สูงนั่นเองนะครับ นะถั่วเน่านะครับมีแคลเซียมสูงนะครับมาป้องกันโรคกระดูกพรุนได้ด้วยนะต้องกินซะแล้วแหละใครไม่เคยกินนะครับถั่วเน่านะครับยังต้านและแก้โรคท้องเสียได้ด้วยนะครับมีฤทธิ์เป็นกรดช่วยยับยั้งจุลินทรีย์ตัวที่ไม่ดีนะครับ อ่าจุลินทรีย์นั้นตัวจุลินทรีย์ตัวดีจะเยอะนะครับก็จะไปยับยั้งจุลินทรีย์ตัวไม่ดีไม่ให้ออกมาทำงานก็จะช่วยให้เรา ไม่มีอาการท้องเสียได้นั่นเองนะครับ อีกทั้งถั่วเน่านะครับยังช่วยชะลอความแก่นะครับมีวิตามินอ ีและสารลีซิตินสูงนะครับช่วยรักษาสมดุลของไขมันและน้ำบริเวณผิวหนังพูดง่ายๆก็คืออุ้มน้ำบริเวณผิวหนังของเรานะครับทำให้ผิวหนังของเราชุ่มชื้นนั่นเองนะครับผิวพรรณดีนะ ที่สำคัญเลยนะครับที่สำคัญก็คือผมมีปัญหาท้องผูกหรือขับถ่ายอยู่แล้วนะครับทำให้ต้องสั่งมานะครับนี่ก็จะเก็บรักษาอย่างนี้ก็เลยสั่งมากินก็มันก็จะช่วยป้องกันโรคมะเร็งลำไส้ได้ด้วยอีกอย่างหนึ่งเราก็มีปัญหาด้านนี้อีกอย่างนะครับเป็นช่วยในการขับถ่ายของเราได้ดีขึ้นนะครับในการ การขับถ่ายดีทุกอย่างก็ดีภูมิต้านทานก็เกิดมันก็กระตุ้นการขับถ่ายได้ด้วยลดปัญหาท้องผูกได้ด้วยนะครับทำไมคนเราต้องถ่ายทุกวันหรืออาจจะใครทำ ไอ เอฟ อาจจะสองวันทีก็ได้แต่จริงๆเราก็ต้องถ่ายให้ได้ทุกวันนะครับขับถ่ายได้ทุกวันเพราะว่าถ้าไม่ขับถ่ายเนี่ยมันจะเป็น หมักหมมอยู่ในลำไส้ใช่ไหมแล้วมันจะดึงกลับนะฮะ มันจะดึงสารที่เป็น อุจจาระเนี่ยกลับไปมันก็จะเป็นเกิดพิษต่อร่างกายนั่นเองนะครับดังนั้นควรขับถ่ายให้ได้ทุกวันนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเก็บใส่ให้หมดแล้วก็จะพูดไปด้วยนะครับก็คือมันสามารถลดคอเลสเตอรอลได้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยถั่วทุกชนิดเลยนะ ผมเนี่ยจะมีไว้ตลอดไม่ว่าจะเป็นเมล็ดทานตะวัน ถั่วลิสงถั่วอัลมอนด์ก็ก็ตามแต่ถ้ามันแพงก็ไม่ซื้อกิน <laughs> ส่วนใหญ่จะกินถั่วลิสงกับเมล็ดทานตะวันแล้วก็ถั่วพวกนี้แหละถั่วเหลืองอะไรเงี้ยถั่วเขียวบ้างบางครั้งเพราะว่าผมจะขาดถั่วไม่ได้ผมจะกินทุกวันหลังอาหารเพราะว่ามันจะไปช่วยลดคอเลสเตอรอลได้ด้วยลดไขมันที่ไม่ดีนะครับได้นะครับแล้วถั่วทุกชนิดเนี่ยมีโปรตีนอยู่ด้วยแล้วไปกินเข้าไปมันก็ไปหมักหมมที่ลำไส้นะครับมันก็ทำให้บางคนอาจจะตดอาจจะไม่ชอบแต่ผมว่ามันดีเพราะว่าถ้าลำไส้มันไปหมักอยู่ตรงนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะทอนมาเป็นวิตามิน บี สิบสอง บ้างเป็น เป็นในรูปแบบของโปรไบโอติกและพรีไบโอติกด้วยอยู่ในนั้นมันก็ทำให้ลำไส้เราแข็งแรงนั่นเองนะครับทำไมถึงกินถั่วก็เพราะอย่างนี้แหละ และถั่วเหลืองเนี่ยนะครับมันก็จะเพิ่มฮอร์โมนเพศนะครับอย่างฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนนะครับนะเป็นฮอร์โมนเพศหญิงนั่นแหละ ใครอยากมีหน้าอกก็กินได้อย่างผู้ชายอย่างผมก็มีเริ่มมีแล้วเพราะว่า วิดพื้นช่วยมันด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับช่วยลดระดับน้ำตาลในกระแสเลือดนั่นนี่หูดีเลยผมยิ่งแบบเป็นเสี่ยงเบาหวานอยู่ด้วยเนี่ยนะครับก็ ไม่รู้จะถ่ายอะไรก็ถ่ายหยิบๆเล่นๆไปนี่แหละให้พวกเราได้ดูแผ่นมันด้วยแล้วก็จะพูดประโยชน์ของมันไปนะครับเนี่ยลดน้ำตาลในเลือดได้ด้วยนะกระแสเลือดได้ด้วยดีดีดียิ่งเลยนะ ที่สำคัญมันมีโปรตีนสูงมากนะครับนะเป็นโปรตีนสูงที่พูดไปแล้วเนี่ยมีโปรตีนสูงแล้วก็มีสารอาหารเยอะแยะมากมายกว่าอาหารราคาแพงๆไม่ได้แพงเลยนะครับเนี่ยจะบอกให้ไม่ได้แพงเลย มันทำให้เรา ไม่มีอาการ ภูมิแพ้ด้วยนะทำให้กล้ามโตด้วยนะจริงๆแล้วถ้ากินบ่อยๆเนี่ยดีเลยนะครับ อ่ะ เราสักสองแผ่นก่อนเว้ย เหลือไว้สักสองแผ่นดีกว่าเดี๋ยวผมจะไปย่าง มา กินให้พี่น้องเราดูสักสองแผ่นประโยชน์มันหมดแล้วแหละประมาณนี้สักอาจจะมีมากกว่านั้นอ่าเดี๋ยวเราค่อย คุณคุณทั้งหลายค่อยไปดูศึกษาเพิ่มเติมเอาก็แล้วกันอย่างที่บอกเลยครับบางคน ไม่ไม่รู้ว่าลำไส้ของมนุษย์เราเนี่ยถ้ามันไม่ดีมันก็จะเกิดขบวนการที่แบบเป็นภูมิแพ้เป็นกระเพาะเป็นกรดไหลย้อนอะไรพวกนี้ขึ้นมาได้ดังนั้น บางคนไม่รู้ก็ไปซื้อแต่ยามากินแก้ภูมิแพ้บ้างนู่นนี่นั่นบ้างนะครับจริงๆแล้วบำรุงลำไส้เถอะครับ ถ้าลำไส้คุณดี ลำไส้ใหญ่ดีทุกอย่างมันก็จะดีนะครับสมองที่สองเลยนะเขาบอกทางการแพทย์บอกว่าเป็นสมองที่สอง ของมนุษย์เลยทีเดียวนะครับนี่ผมก็จะเก็บไว้อย่างนี้แหละครับนะ เดี๋ยวว่าจะไปย่างแต่ยังไม่มีไฟเดี๋ยวจะขอ ขอปิดไว้ก่อนแล้วก็จะเก็บไว้แล้วก็เอาไว้นี่สองแผ่นแหละเดี๋ยวผมจะไปย่างนะครับอ่าเป็นไงบ้างล่ะสรรพคุณของถั่วเน่าแล้วก็โภชนาการด้านอาหารนะครับมีเยอะมากมายเลยราคาก็ไม่ได้แพงเลยนะครับใครไม่กินถั่วเน่าก็กินเทมเป้ก็ได้นะหรือใครจะกินถั่วธรรมดาก็ได้ก็ก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันแต่ว่าถ้าถั่วเน่าก็จะ ก็จะหมักมันหมักมาแล้วไงมันก็จะดีกว่าที่จะไปหมักในร่างกายฉะนั้นก็กินกินกันบ้างเถอะนะครับกินกันไปสักบ้างก็ดี เพื่อให้ใครเป็นภูมิแพ้เนี่ยผมแนะนำลองดูก่อน แล้วก็เป็นกรดไหลย้อนเป็นโรคกระเพาะเนี่ยผมลองผมว่าแนะนำให้ลองกินดูนะครับเพราะว่าถั่วเน่าบางคนอาจจะไม่ชอบแต่ไม่ใช่ว่าเอาไปย่างไฟเหมือนผมแล้วกินน่ะมันไม่อร่อย ก็ไม่ต้องกินเหมือนผมก็ได้แต่ว่าท่านก็อาจจะเอาไปตำน้ำพริกเอาไปผสมกับ อาหารอื่นๆเช่นเช่นเราทำน้ำพริกทำปลาป่นป่นปลาอะไรก็ไปเอาไปย่างๆแล้วก็ตำๆใส่เข้าไปก็ได้หรือจะทำน้ำพริกกินเล่นๆก็ได้นะครับมันก็ดีนะผมว่า อีกอย่างหนึ่งมัน มันมีสารอาหารครบอ่ะนะควรจะกินเนี่ย แต่ส่วนใหญ่ผมก็จะกินควบคู่กับเทมเป้วันไหนผมกินเทมเป้ผมก็ไม่กินถั่วเน่าผมกินถั่วเน่า ก็จะกินประหยัดประหยัดกินวันละสองแผ่น <laughs> เพราะว่าอะไร รักษาสุขภาพโดยที่แบบว่า โดยที่แบบว่าไม่ไม่ค่อยมีเงินเท่าไหร่มากมายเพราะว่าผมซื้ออาหารอ่าอย่างหลายตัวอย่างเป็นเช่นน้ำมันอย่างเงี้ยน้ำมันสกัดเย็นก็หลายตัวนะครับพอกินไปกินมาเนี่ยเห็นไหมครับรูปร่างผมเปลี่ยนไปเรื่อยจริงๆนะครับ ดูกล้ามมันก็จะโตขึ้นแล้วก็ไม่ใช่ว่านั่งเฉยๆจะมีกล้ามนะไม่ใช่ว่าคือเราต้องออกกำลังกายควบคู่ด้วยแล้วก็ กินสิ่งเหล่านี้ด้วยมันก็ไม่ได้แพงแล้วมันเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ร่างกายมนุษย์ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองย่างไฟดูแล้วก็จะมากินให้พี่น้องดูนะครับอ่ามันก็ มีกลิ่นติดมือแต่มันไม่ได้เหม็นเน่าอะไรแบบอย่างนั้นนะบางคนบอกว่าเห็นผมโพสต์ลง เฟซบุ๊ก นะฮะแต่ผมใจแม่ย่างให้ประจำแต่ว่าจะไม่ย่างไม่อะไรเนี่ย บางคนผมโพสต์ลงไปว่าว่ากินถั่วเน่าคนอะไรจะไปกินถั่วเน่ามันเหม็นเน่าๆกินได้ไงอะไรเงี้ย <laughs> มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับมันไม่ได้แบบเหม็นเน่าอะไรขนาดนั้นนะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปย่างกันดีกว่าครับไป โอ้เสียงลมนะครับตึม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 เลยอ่าเนี่ยเดี๋ยว มาแบบบ้านนอกบ้านนอกบ้านๆกับผมเนี่ยแหละนะคุณจะให้ฟรีสไตล์ก็จะพามาย่างถั่วเน่านะครับเนี่ยมาทำคลิปกันเผื่อมีคนดูให้ เผื่อสายสุขภาพอยากมาดูก็มาดู นี่ นี่เป็นไงล่ะแบบบ้านๆเลยนะครับนี่ ก็เอาแบบนี้นะครับ ระวังนะครับระวังมันไหม้นะครับใครจะทำตามนะครับรีบๆพลิกไปพลิกมาเลยนะครับนะ อย่าให้มันไหม้แล้วมันจะมันจะขมมันจะไม่อร่อยนะครับ เนี่ยอย่าให้มันไหม้นะครับรีบๆเนี่ยกลิ่นมันจะหอมขึ้นมาแล้วเนี่ยเห็นไหมเผลอแป๊บเดียวเนี่ยมีอาการเหมือนจะไหม้แล้วเนี่ย นะครับ เนี่ยอย่าให้มันไหม้นะครับรีบๆพลิก นะครับ พอมันจะเปลี่ยนสีนิดเล็กๆน้อยๆก็เอาขึ้นไปกินรับประทานได้เลยนะครับนะนะครับเรียบ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ก็ยังก็ถือว่าไม่เป็นเล็กน้อยเพราะว่ามัวแต่กดกล้องวิดีโอนะครับแต่ก็ประมาณนี้แหละครับสาธิตนะครับเนาะถ้าเราไม่สาธิต เราก็จะเอาไฟอ่อนๆอย่างนี้แต่ว่ามันเลือกไม่ได้วันนี้จะจะทำคลิปให้เสร็จนะครับก็ อันนี้ครับไปทำประกอบอาหารตำน้ำพงน้ำพริกได้เลยนะครับ ส่วนผมก็จะกินสดๆนี่แหละเดี๋ยวเราไปรับประทานกันครับ ย่างเสร็จแล้วนะครับนี่ก็จะมีมีไหม้บ้างก็จะเป็นพองๆอย่างเงี้ยนะครับพองๆอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะมาชิมกัน วันนี้ถือว่าเป็นคลิปก็จะ กินก่อนปกติจะกินไปพร้อมกับอาหารหรือจะกินหลังอาหารครับแต่วันนี้จะมาชิมให้พี่น้องได้ดูกันเฉยๆแล้วจะไปอาบน้ำนะครับ เนี่ยอร่อย แล้วมันจะไหม้ไปหน่อยนึง <laughs> แต่อย่าไปย่างไหม้อย่างนี้นะอย่ามัวแต่กดกล้องมันผมย่างย่างย่างไฟอ่อนๆแล้วก็กินได้เลยเนี่ย นำมาฝากกัน กินผมกินอย่างนี้เลย บางคนเขานำไป ตำ นำไปอะไรแต่ผมเอามาคิดเองเออเองว่าย่างแล้วกินเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบางทีผมก็จะเอามาสดๆอะไรสดๆอย่างเงี้ย อ่ะสดๆอันนี้ตัวสดๆเนาะ ก็จะไปแกะแกะแกะทิ้งลงไปในหม้อเวลาผมต้มอะไรผมก็จะกินอย่างนี้แหละ คือผมคิดเอาเองเออเองนั่นแหละผมคิดว่ามัน อย่างน้อยๆเขาไม่ให้กินดิบหรอกพวกเนี้ย นะอย่างนั้นมันก็จะเอาไปประกอบอาหารอะไรก็ได้ตามที่เราชอบนะครับเนาะผมก็ อย่างนั้นแหละทำไปเรื่อยนะเนี่ย อืมไปดีครับ โอเคครับเนาะอืม อ่าเป็นไงล่ะครับผมกินหน้าอร่อยไหมครับนะพี่น้องทุกท่านอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันอร่อยหรือเปล่าก็ก็ลองดูนะไม่เสียหายเพราะว่าคนเราอ่ะ ดูแลสุขภาพดีแล้วนะครับนะจะได้มีความสุขกับชีวิตนะครับเนาะอ่านั่นแหละก็กินให้ดูกันนะครับแล้วก็อ่าอย่างที่บอกแหละครับว่าผมเป็นภูมิแพ้เห็นไหมบางบางคลิปผมมีน้ำมูกก็ด้วยกันบางทีบางทีมันก็มันก็อาจจะขาดตรงนี้ไปนั่นแหละครับก็ลองกินดูวันนี้ผมก็นำมาฝากสาระแค่นี้แหละครับผมเนาะนะกับคลิป ประมาณนี้หลายคนอาจจะ ทำคลิป กับถั่วเน่ามาเยอะแล้วแต่ว่าสำหรับผมเนี่ย ผมทดลองมาสองปีนะผมถึงกล้ามาทำเพราะว่า ถ้ามันไม่ดีไม่กล้าทำถ้าใครถ้าใครติดตามผมมาตลอดก็จะเห็น ว่า ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องถั่วเน่าเลยแต่ว่าผมซุ่มกินมาเรื่อยๆจนผมรู้สึกว่ามันดีอ่ะผมถึงทำผมถึงเอามาบอกต่อได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมไม่มีขายนะครับผมเป็นคนอีสานนะครับ ดังนั้นผมทำเองยังไม่เป็นผมเป็นทำเป็นแต่แทมเป้แต่ตอนนี้ ถั่วเน่าไม่ผมคิดว่าผมไม่ทำหรอกเพราะว่า <laughs> มันเสียเวลาไม่มีเวลาทำสั่งเขามาดีกว่า มาสั่งเขามาดีกว่าเนี่ยเป็นกระตักเลยนะครับเดี๋ยวเก็บรักษาไว้อย่างนี้แหละเอาโอเคสำหรับคลิปนี้ผมครูจะให้ฟรีไตก็นำสาระมาฝากประมาณนี้นะครับใครชอบไม่ชอบประการใดก็อยู่ที่ท่านคิดวิเคราะห์เอาเองแล้วก็ท่านจะเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างก็เรื่องของท่านนะครับแต่สำหรับผมแล้ว ท่านไม่เชื่อผมก็กินอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละผมก็กินของผมอยู่อย่างเงี้ยไม่เป็นไรเพราะว่ามันสุขภาพของผมร่างกายของผม ท่านไม่เชื่อท่านก็ไม่ต้องทำแค่นั้นเองนะครับไม่ต้องไปคอมเมนต์อะไรให้มันโลกสวยมากมายนะครับสำหรับคลิปนี้โอเคครับครูจะให้ฟรีไตเดี๋ยวจะขอไปอาบน้ำก่อนวันนี้อากาศหนาวเหลือเกินวันนี้คลิปนี้ถ่ายทำอยู่ที่วันที่ยี่สิบสี่ลมแรงแรงครับพี่น้องลมโหแรงมากวันที่ยี่สิบสี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยโหลมแรงเดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อนพอดีมาถึงค่ำก็อยากทำคลิปเพราะว่าสั่งของมาแล้วว่าจะไม่เปิด ก็รอแต่ว่าจะรีวิววันไหนแล้วก็จะมาพูดถึงเรื่องสุขภาพก็เลยกลายไม่เป็นไม่ได้กินมาหลายวันนะครับก็เลยกิน ส้มผักดองแทนผักดองที่ดองเองแทนไปก่อนเพื่อบำรุงลำไส้นะครับเอาโอเค วันนี้เอ่ยคำว่าสวัสดีครับเจอกันในคลิปต่อไปครับผมบ๊ายบาย